มันก็คือความกลัวเนี่ยมันประกอบมาด้วยความที่เราไม่รู้นั่นแหละพูดง่ายๆ คนไทยมีความสุขมากขึ้นนั่นก็คือล้อไปกับ EP แรกของเรานะคะทีนี้เนี่ยเรามาคุยกันต่อดีกว่าคุณผู้ฟังคะเรามาคุยกันก่อนสิว่ามนุษย์เราอ่ะคนเราอ่ะค่ะคุณผู้ฟังคะกลัวอะไรกันบ้างทุกวันนี้คุณฟังอยู่ตอนนี้คุณกลัวอะไรบ้างคุณกลัวเรื่องของชีวิตตัวเองไหมคุณกลัวถ้าคนมีความรักแล้วนะก็อาจจะกลัวเรื่องของคนรักไหมว่าเราอาจจะทำความสุขหรือว่า entertain คู่รักของเราช้อปปิ้งพาไปเที่ยวเข้าอกเข้าใจไม่มากพอใช่หรือไม่ความกลัวเนี่ยมันประกอบมาด้วยความที่เราไม่รู้นั่นแหละความกลัวมันเอาไปกบกับเรื่องอะไรประกบกับความเชื่อพอเรากลัวเราก็ต้องมีเรื่องที่จะต้องเราเชื่อถูกไหมฮะเชื่อเพื่อให้หมดจากความกลัวออกจากตัวเราไปอย่างเช่นสมมติใครที่เป็นนายหน้านะเอเจนซี่นะอสังหาริมทรัพย์เนี่ยว่าโบรกเกอร์ต่างๆนะฮะสมมติว่าอยากจะขายที่ดินหรือว่าอาจจะขายบ้านอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะฮะก็อาจจะเกิดความกลัวขึ้นมาได้ว่าเราจะปิดยอดได้ไหมเดือนนี้เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นไหมที่ตรงนี้เราจะได้ไหมหรือว่าเราไปเจรจากับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราแล้วเราก็จะต้องมาคิดว่าแล้วลูกค้าจะสนใจผลิตภัณฑ์ของเราไหมดิฉันยกตัวอย่างเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แต่ว่ามันหมายถึงอย่างอื่นด้วยนะคะหมายถึงว่าเรื่องอย่างอื่นเช่นคุณค้าขายคุณขายของอย่างนี้มันก็เกี่ยวกันด้วยว่าเอ๊ะแล้วเราจะให้ลูกค้าเขาเชื่อเราได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นมันเกิดจากความกลัวเราเชื่อได้ยังไงอย่างเช่นพอเราทำธุรกิจเราก็อาจจะไปหาครูบาอาจารย์ที่เรานับถือให้ของศักดิ์สิทธิ์หรือว่าของที่มาอยู่กับเราแล้วเฮงๆรวยๆปังๆดิฉันเป็นเซลล์มาก่อนค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันก็รู้ดีว่าดิฉันก็จะมีของที่ติดรถไว้อย่างเช่นเราขับยวดยานพาหนะเนาะเราเป็นเซลล์คุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังเป็นเซลล์กันบ้างไหมฮะเป็นนักการตลาดกันบ้างไหมในเนี้ยที่เราฟังกันอยู่ 250,000 user ตอนนี้เนี่ยนะคะมีใครเป็นนักการตลาดไหมฮะหรือว่ามีใครทำงานเกี่ยวกับนายหน้าอสังหาหรือว่าเป็นคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับลูกค้าติดต่อประสานงานบริการ service เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความกลัวเนาะยกตัวอย่างดิฉันนี่แหละเราไปหาลูกค้าแล้วลูกค้าจะพึงพอใจเราไหมเราจะเปิดการขายได้ไหมเราจะพูดจากับลูกค้าได้รอดไปจนถึงปิดการขายไหมพอปิดการขายจบแล้วก็ต้องมานั่งลุ้นว่าลูกค้าจะซื้อไอเดียของเราไหมซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไหมหรือว่าซื้อบุคลิกซื้อความเชื่อที่เราขายให้ลูกค้าไหมเราก็ต้องไปหาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่เราเคารพจากครูบาอาจารย์ต่างๆมาไว้กับตัวเองนะฮะฉันก็มีความกลัวว่าการที่ดิฉันขับยวดยานพาหนะและกลัวเกิดอุบัติเหตุเงี้ยดิฉันก็จะไปเช่าเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไว้ประจำรถของดิฉันมันก็คือความเชื่อถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความกลัวกับความเชื่อเนี่ยมันจะล้อกันแบบนี้ไปเสมอพอจะเข้าใจคร่าวๆใช่ไหมฮะ
This is Beat FM. Think ให้ต่าง Podcast.